คำเตือนคลิปนี้มี jumpscare ก็ไงละ ผมเกลียด jumpscare ถ้าเรานึกถึงเกมสยองขวัญนึกถึงเกมผี มันก็คงไม่พ้นที่จะพูดถึง jumpscare อย่างแน่นอน และก็ว่ามันจะเป็นของคู่กันเลยก็ว่าได้ ถ้าใครเกิดทันหรือเคยเห็น ผมว่าคุณต้องคุ้นกับเกมแฟลชหน้าโง่นี่แน่ๆ ต้องมีเคยสะดุ้งกันบ้างแหละ โดยตัวผมเองนั้นผมเลือกที่จะเล่นเกมจำพวก Survival Horror ซะมากกว่าที่จะเป็นเกม Horror แบบเพียวๆ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ก็เพราะส่วนมากเนี่ยผู้พัฒนามักจะใช้วิธีง่ายๆ ที่ทำให้ผู้เล่นนั้นสะดุ้งตกใจ นั่นก็คือ Jump Scare ในการที่จะทำให้เกม Horror นั้นมันดูสยอง มันทำให้ผู้เล่นตกใจ ดูน่ากลัว แต่กลับกันส่วนมากเกมแนว Survival Horror นั้นจะไม่ rely on Jump Scare มากนัก จะทำให้เราตึงเครียดรู้สึกกดดันกับการบริหารทรัพยากรที่มีจำกัดซะมากกว่าที่จะเป็นการเดินเข้าบ้านผีสิงแล้วรอให้มี jumpscare พุ่งมาหน้าจอ แต่ว่าเกม horror สมัยนี้นั้นก็มี jumpscare ซะเกลื่อนกลาด ซึ่งไอ้มุก jumpscare เนี่ยถ้ามันไม่ใช่บ่อยพร่ำเพรื่อผมก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ว่ามันเริ่มบ่อยจนรู้สึกว่ามันเป็นของที่ยัดเข้ามาแบบสิ้นคิด อารมณ์เหมือนเราพยายามเล่นตลกมุกเดิม สองสาม รอบนั่นแหละ จนทำให้มีเกม Horror cheap cheap ที่ใช้ jumpscare มันเป็นจุดขายเป็นหลักออกมาวางขายกันอยู่เกลื่อนตลาด โดยใช้มุกเดิมๆ และแทบทั้งหมดจะเป็น Walking Simulator ที่เราจะเดินจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง และระหว่างทางนั้นมันก็จะมีอะไรมาตุ้งแช่ให้เราตกใจเป็นพักนั่นเอง
We're fine. I'm just testing. Holy.
เหตุใดเหรอที่ผมถึงไม่ชอบ jumpscare เพราะว่า jumpscare เนี่ยมันเป็นวิธีง่ายๆ ที่ทำให้คนนั้นตกใจ โดยที่ไม่ต้องใช้ skill หรือความพยายามใดๆเลย และไอ้พวก jumpscare เนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับเสียงดังหูระเบิดเสมอ คือผู้พัฒนาหลายคนนั้นเข้าใจนิยามผิดว่าเสียงดังเนี่ยเท่ากับน่ากลัว ชนิดที่ว่าส่วนมาก jumpscare ที่โผล่มาแบบ cheap ๆนั้น มันจะมาพร้อมกับเสียงสุด volume แบบว่าหูแตกกอดหัวใจวายซะอีก ซึ่งมันก็ไม่แปลกถ้าเป็นคนปกติคนธรรมดาแล้วก็ยังไงยังไงก็ต้องตกใจกันบ้างแหละ ใครมันจะไม่สะดุ้งบ้างล่ะ มาขนาดนี้ เพราะแบบนั้นเกมมันถึงขายได้ยังไงล่ะ ไอเกมแบบนี้แหละเป็นเกมที่ล่อเหล่าสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆนานามาเล่น แล้วก็กรีดกราดโหยหวนแหกปากให้ผู้ชมดู เวลามี jumpscare โผล่มาตุ้งแช่ คนดูนั้นก็ชื่นชอบเป็นเรื่องธรรมดาและนั่นมันก็สามารถจุดเป็นกระแสได้ง่าย เพราะว่าจากการกระแสบอกปากต่อปากหรือว่าดูจากช่องนู้นช่องนี้ทำให้คนแห่กันซื้อมาเล่น แล้วถ้ามันทำแล้วดัง มันทำแล้วมันขายได้ เขาก็คงเลือกที่ใช้ trick แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแหละ เพราะมันขายออก คือถ้าคุณถามว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ผมว่า jumpscare นี้เป็นอะไรที่ทำง่ายมากเลยนะ ชนิดที่ว่าใครๆก็ทำได้ ถ้ามีเวลาว่างหนึ่งชั่วโมง กินขนมสักสองสามถุง นั่งดู tutorial บน YouTube ก็ทำเป็นละ สิ่งที่คุณต้องการก็คือหาอะไรสักอย่างที่พร้อมที่จะพุ่งมาอยู่หน้าจอ แล้วเสียงอะไรสักอย่างดังๆแค่นั้นแหละและต่อให้อะไรก็ตามที่โผล่มามันน่าโง่แค่ไหนนะ ถ้ามันโผล่มาปุบปับพร้อมกับเสียงดัง ยังไงยังไงก็สะดุ้ง นั่นแหละคือวิธีที่ jumpscare มัน work เดี๋ยวผมจะลองทำ jumpscare ให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน เราเล่นนะฮะ jumpscare มันจะไม่ work ถ้ามีการบอกล่วงหน้าว่ามันจะเกิดขึ้น แต่คุณจะตกใจอย่างอื่นแทนนะฮะ เพราะว่าผมมีของดีๆมานำเสนอ นั่นก็คือหากคุณผู้ชมเล่นเกมแล้วก็ถ้าอยากนอนเล่นแบบชิลๆนั่งเล่นแบบสบายๆ หรือหาอุปกรณ์เล่นเกมอยู่แล้วก็ผมแนะนำจอย Xbox Series X และก็จอย PlayStation ไฟว์ DualSense ที่วางขายใน Shopee คุณภาพดี การันตีได้ ซึ่งตัวผมเองนั้นก็ใช้จอยเล่นเกมเป็นหลักอยู่แล้ว หากใครสนใจแล้วก็สามารถกดลิงก์ทางใต้คลิปได้เลยนะครับ กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ถ้าคุณถามว่าแล้วถ้าเกม horror มันไม่พึ่ง jumpscare เนี่ย มันจะหลอนได้ไง มันจะเป็นเกมสยองขวัญอยู่หรือเปล่า มันต้องมีดิ แล้วเรามาดูกัน ถ้าเรามาดูเราเกมสยองขวัญระดับขึ้นหิ้งทั้งหลายต่างๆ ก็ล้วนเป็นเกมสยองขวัญที่สร้างความสยอง ความน่ากลัว ความกดดันจากบรรยากาศ จากการบิ้วสิ่งรอบๆตัว ดูมีการคิดดีไซน์ ออกแบบอย่างมีชั้นเชิง มีการไตร่ตรอง และการคิดมาอย่างประณีต แต่เพราะการทำเกมหลอนจากบรรยากาศมันเป็นเรื่องยาก จึงมีเพียงไม่กี่เกมนั้นที่ประสบความสำเร็จ แต่เชื่อว่าการใช้ jumpscare มันจะแย่ไปซะทุกครั้งนะ ถ้าใช้ถูกจังหวะไม่พร่ำเพรื่อ มันก็ทำให้เป็นฉากที่น่าจดจำและทำให้เราไม่ทันตั้งตัวกันแบบเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว เอาล่ะ หลังจากนี้จะเป็นการยกตัวอย่างเกม horror ที่มี jumpscare และไม่มี jumpscare และเป็นการยกตัวอย่างว่า jumpscare แบบไหนที่มัน work หรือไม่ work มารอดูกัน ถ้าพูดถึงเกม horror ระดับตำนาน ผมคงต้องหยิบเกมนี้มาพูด นั่นก็คือ Silent Hill ผมจะเริ่มพูดตั้งแต่ภาคแรกเลยก็คือ Silent Hill หนึ่ง ใน intro ของ Silent Hill หนึ่ง นั้นเป็นตัวอย่างการสร้างแรงกดดัน ความกลัวให้ผู้เล่นได้อย่างดี โดยมันเป็นการที่เราค่อยๆบิวบรรยากาศ ค่อยๆไปที่ที่แคบลง ใช้มุมกล้องในการกดดันความรู้สึกผู้เล่น แล้วมันก็เริ่มมีการเปลี่ยนบรรยากาศ เสียงเพลง environment โดยไม่มีการใช้ jumpscare เลย แต่ว่ามันเป็น intro ที่หลอนมากๆ และเป็นการเซตบรรยากาศ เซตโทนของเกมได้อย่างดีเลย แม้ว่ามันผ่านมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้ว ผมก็ยังจำ intro นี้ได้อย่างดี เพราะมันน่ากลัวมากๆตอนเด็ก แต่ถ้าพูดถึง Silent Hill แล้วเนี่ย ทั้งซีรีส์แทบไม่มีการใช้ jumpscare ในการที่ทำให้เรารู้สึกสยองขวัญเลย เพราะว่าแทบทั้งเกมนั้นบรรยากาศมันดีมากๆ ทั้งการออกแบบเสียง environment ต่างๆ ไม่ต้องพึ่ง jumpscare เราก็หลอนได้ และน่าจดจำด้วย ยกเว้น พี ที พี ที นี้เป็นอะไรที่ special มากๆ เพราะว่าตัวเกมนั้นบิวบรรยากาศได้ดีมากๆ แต่ว่ามันก็มี jumpscare แต่ที่มันแปลกก็คือมันคือ jumpscare แบบ อาร์ เอ็น จี มันสุ่มมันเอง มันไม่ได้มาเป็นสคริปต์เหมือนเกมอื่น แต่ว่าในการเล่นเหมือนกัน อาจจะมีเหตุการณ์แตกต่างก็ได้ คุณอาจจะเจอ jumpscare เวลาหันหลังไป แต่อีกคนนึงหันหลังไปก็ไม่เจออะไรเลย ให้ผมแล้วก็ shit ไม่ได้เอาไม่เล่นแน่ๆ เดิมที jumpscare ผมก็ไม่เอานะ jumpscare แบบ random นี่ไม่เอาแน่ แล้วก็เกมที่เพิ่ง remaster วางขายไปในไม่ช้านี้ก็คือ Alan Wake เป็นเกมที่ผมเกลียด jump scare มากๆ มันจะมีการตัดฉากนิดๆหน่อยๆ มีคุณป้าชุดดำโผล่เข้ามากลางจอพร้อมเสียงดังๆ ตัดมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย คือทั้งเกมมันไม่หลอนหรอก คือผมรู้สึกสะดุ้งเวลามันตัดเข้า cutscene แบบ jump scare มากกว่า มันคือไม่ทำให้เกมหลอนขึ้นหรอก มันรู้สึกน่ารำคาญมากกว่าเพราะว่าหลังๆมันเริ่มถี่ขึ้น ถี่ขึ้น และเสียงมันดังมากๆ ดังกว่าตัวเกมที่ผมปรับเสียงไว้ซะอีก หรืออย่าง Outlast ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเกมที่ดีมากๆ ในแง่ของเกมสยองขวัญ แต่ว่าตัวเกมนั้น rely on jump scare ค่อนข้างบ่อย เอาตั้งแต่intro เลยแล้วกัน เสียงมันดังมากๆ แต่ไม่ใช่ว่าทั้งเกมจะเป็นเกมที่แย่นะ แค่ผมไม่ชอบ jump scare แบบส่วนตัวเฉยหรืออีกเกมหนึ่งที่ผมไม่คิดจะเล่นแน่ๆในชีวิตนี้ก็คือ Five Nights at Freddy คือตัวเกมเนี่ยแทบจะพึ่ง jump scare เป็นหลักเลยทีเดียว และตัวเกมนั้นก็ดังเพราะ jump scare แหละ หรือถ้าพูดถึง jump scare ตำนานที่ว่ามัน memorable มากๆ แบบแฟนๆเกมนี้ถ้าพูดถึงฉากนี้ก็ต้อง อ๋อ ฉากนี้เออ iconic เลยอะไรอย่างนี้ ก็คือ Resident Evil หนึ่ง ฉากที่หมากระโดดเข้ามาทางกระจกนั่นเอง อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างที่เรียกว่า Jump Scare Done Right ก็รวมแบบว่าแทบบางเกมเนี่ย อาร์ อี ไม่มี Jump Scare เลยนะ แต่ว่าฉากเนี้ยมัน caught ผู้เล่น by surprise มากๆ หรือมีเกมหนึ่งที่มันมีฉากหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันหลอนมากๆ เพราะว่ามันเป็นการโผล่มาโดยที่ไม่มีเสียงแบบดังๆ อัดหูเราอะนะ นั่นก็คือ Fear ฉากตอนปีนลงบันไดแล้วเราเห็นอัลมานั่นเอง
It is
เป็นฉากที่หลอนมากๆ ยังไม่ต้องพึ่งเสียงดังๆ ในการทำให้ผู้เล่นหลอนเลยสักนิด หรือถ้าให้พูดก็คือ ถ้ามันโผล่มาแบบไม่เน้นเสียงดังระเบิดหูเราเนี่ย ผมโอเคอยู่นะ เอาจริงๆ อย่างเกมนี้ BioShock ใครที่เล่นเกมนี้น่าจะนึกออกว่ามันมีฉากไหนที่ทำให้เราสะดุ้งกันบ้าง โดยที่ไม่มีการใช้เสียงเลย ก็คือหลังจากที่เราเก็บไอเทมชิ้นนี้เนี่ย ถ้าหันหลังไปเนี่ย มันจะมีตัวละครโผล่มาแบบยืนด้านหลังเราพอดีเป๊ะเลย นั่นแหละทำผมสะดุ้งไปยกหนึ่งเลยทีเดียว และมุกนี้เนี่ยก็นำกลับมาใช้ภาค Infinite เช่นกัน แต่ว่ามารอบนี้เนี่ยมาพร้อมเสียงด้วยสิ หรือมีเกมหนึ่งที่ผมยกให้เป็นเกมซีรีส์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตผม นั่นก็คือ Fatal Frame หรือชื่อญี่ปุ่นก็คือ Project Zero ในเกม Fatal Frame สามภาคแรกที่อยู่ใน PlayStation สอง เนี่ย มันบิ้วบรรยากาศได้หลอนมากๆชนิดที่ว่าผมเก็บไปฝันแล้วนอนไม่หลับเลย และตัวเกมนั้นถึงไม่มี jumpscare บรรยากาศมันก็หลอนปะเลยแหละ ก็นั่นแหละ มันมีตั้งหลายเกมที่หลายๆ คนยกให้เป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญยอดเยี่ยม หนึ่งในเกม horror ที่ดีมากๆ และหลายๆเกมนั้นก็ไม่ได้มีการใช้ jumpscare แต่ยังไงซะเรื่องพวกนี้มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคล เพราะอาจจะมีคนที่ชอบเล่นเกมผี และรู้สึกว่ามันน่ากลัวเพราะ jumpscare ก็ได้ ผมก็เป็นแค่คนหนึ่งที่เลือกเสพและดื่มด่ำบรรยากาศซะมากกว่าที่จะมีอะไรเด้งเข้ามาหน้าจอแบบไม่ทันตั้งตัว ก็เป็นการมาแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวกันนะฮะ แล้วคุณล่ะ ชอบหรือเกลียด jumpscare เกมไหนกันบ้างล่ะครับ สามารถบอกได้นะครับ ก่อนจะจากลากันไปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตาม คอยสนับสนุน คอยสมัครสมาชิก เริ่มกันตั้งแต่ระดับ Fanboy เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็ระดับ Epic Boy เริ่มจากคุณออสาซาคุณเอนเดรียดาก้า คุณวิลเลจโฮปคุณเดนิวองออมยี่สิบสี่ และก็คุณวรทนนะครับ แล้วก็ระดับ Legendary Boy เริ่มจากคุณพงชนกโคจรานนท์คุณดาร์กเลมู คุณโอเว่นหกเก้าสามหก และก็คุณเซต้าสตูดิโอนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ